น้องคนดี ปีนี้อายุ 17 ต้องทำบัตรเสร็จมาแล้วละเออปี ทั้งเช่นพี่สามสองได้พานนี่สามสามเดินยาสิมาเอวคือปีเนาแค่นี้ขาดคู่เคียงมอนสาวเอิ้นสักว่าสิมาขอซ้อนห่วมนอนกับน้องเงินทองพี่ก็พอเหลือเงินดอกพี่ก็พอเหลือพอจนเจียไม่สาวไม่เอาคนงามรักพี่บ้างไหมน้องรามอายุ33พี่ยังไม่เลย เคยไปเว้านำเขาหลายเทื่อนี่เขาเบิ่งว่าอภิชัยอีเจแหงอย่าได้แก่มาตัวเพศเดียวไปกันนะบ่มีทำพันต่อไปเด็กน้อง พี่จะมองน้องแมวทุกวันนี่อยากเข้าพักความรวมเอาวิวามพี่จะมองน้องแมวทุกคราววันเข้าพรรษาน้องจะมาเวียนเวียนเทียนอ่อมศาลาวัดใจแสงไฟส่องหน้าสีแมวอันเงา ยามยามเมื่อไฟดับอายจับมือแมวต่อไฟเทียนกอม ไม่ยอมน้องแมวพูดออกพี่นี่เขาบอกขอโทษก็ดีถ้ากอดพี่ของทันทีหน้าหนาวพี่นี้ไปจากมาขนาด ลมหนาวแล้วสามียานายยาดีว่าอภิชัยอีกจะเดิมอย่าได้เกิดเปิดอยู่คือแมวยังได้เกิดเปิดอยู่คือแมว75ยังเจ๋อ เห็ดแนวบ่มีไอ ลองบ่แม่นถอน75แล้ว75แล้วยังหาวคือเก่าอยู่ <laughs> ตีตีตีเลี้ยวติวติด